ครับพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูการ หว่านแหครับ ที่ห้วยตลาดนะครับโอ้โหน้ำก็แรงฮะแต่ว่าคนก็เยอะได้ทุกแหฮะทุกช็อตทุก คนเลยฮะ โอ้ยหน่อยครับปลาใหญ่ก็ได้นะครับนะ นี่ฮะ โอเคครับ น้ำมาครับชาวแหดีใจครับ นี่ครับ นี่ของคุณลุงแกก็ได้แล้วครับ แหกี่เซนครับลุงเนี่ย
2.5
ปีกละ โอ้สนอมเตอ2.5นะครับเป็นแห เอ็นนะฮะ โอ้นั่นก็จะเป็น เรือซิ่งฮะโอ้โห มีรถมีเสียงเพลงอย่างสนับสนุนเลยฮะ นี่สนอมนะสนอมนะเนาะ เนี่ย จุดนี้เป็นตำบลของอะไรตำบลเสม็ดเนาะ
ตำบลเสม็ด
ตำบลเสม็ดนะครับ โอ้ยพี่น้องครับอันนี้ค่ำคืนดึกๆจะมาเยอะกว่านี้ฮะ นี่ฮะ ของลุงฮะโอ้ยนี่ฮะนี่นะ รอมันไตรรอไตรพวงมัน ครับผมแกมาแป๊บเดียวฮะมาไม่ถึงชั่วโมงฮะ
บอกแก้เหรอ บอกแก้เลย
เตที่เกียรติ
ชมเฮ้ย พูดแน่นอนหรอวะ
นี่ฮะ ฝั่งนี้ทีมงานเยอะฮะเดี๋ยวผมจะเอามาบรรเลงสัก สองสาม <laughs> สองสามเหดูก่อนฮะ โอ้เจริญนะบัด
แล้วสมัย เขายกตัวเกียร์
ยก เกีย สมัยโต
เคยมาเคยตัด
อยู่ไหมโจลเจี้ยอยู่ไหม
อยู่ไม่หันกันเลย
อ๋อ มันบ้องขนมมันไตรตะโอนตึกเดือมเสาคลังอันไตรตรึกเอ็มเฮียนหมูเองเมียนมืออาชีพเนาะ
ไตรเลี้ยงไตร
อ๋อ
ไตรโกรไตรโกสมัยมันไตรโกร
ว่า โอ้จุดนี้ครับนี่ได้
ไตรโกรรุดน้องสารวันเคย
เวียนลุ่มลุ่มไตรโกร บ้านแต่มานอนก็รู้
เนี่ย พอดีฝั่งนู้นแมคโครเปิดน้ำมานะเดี๋ยวให้ดูด้านบนฮะรถเยอะขนาดไหนฮะ นี่ฮะ รถแมคโคร หลายคันเลยฮะนั่นนะเปิดน้ำเข้ามานะครับเป็นปลามันก็ขึ้นตามน้ำกลิ่น น้ำใหม่ฮะ ตึกเจริญนะบัด นี่ฮะลองเข้าดูฮะ ลองดูฮะเต็มมะยะเลยครับนี่ฮะน้ำมันมาจากนี่ฮะจาก เขตลำปลายมาศนะครับ อู้นี่ครับรถจอดเต็มเลยครับเนี่ย รถจอดเต็ม หลังการงานสร้างครับเนี่ย รถ คนหวานเหนะครับเยอะแยะเลยครับเนี่ย กระชังก็พร้อมครับนี่ฮะ อย่างเยอะฮะ อันนี้มุมสูงฮะภาพอย่างงามเลยฮะ อย่างเยอะเลยฮะเนี่ย เห็นเขากระโดงไหมเอ้ยนั่นแหละครับนั่นนะครับนั่นแหละครับเขากระโดงครับ เขากระโดงแห่งเมืองบุรีรัมย์นะครับซ้ายมือก็จะเป็นสนามช้าง เห็นแต่เสาอากาศ <laughs> นี่ฮะ โอเคครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับช่อง YouTube อนุภาพ Channel หรือว่าวบุรีรัมย์ครับจูงกาสวัสดีครับเลียเฮ้ยเลียเฮ้ยบัตรสวัสดีครับ